ดูดีๆครับดูดีๆก้าวไปเหยียบอะไรมั่ง
ฉะนั้นแล้วถ้าเราอยู่ในป่านะครับ จะเดินไปไหนก็ต้องมองให้รอบซะก่อนนะครับ
อ่ะค่อยๆ
อ่าตั้งแต่ตีนเราไป
ค่อยค่อยๆย่องเหมือนเมื่อเช้านะค่อยๆย่อง
เฮ้ยมองให้รอบนะ
ค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไปนะครับ
ฝึกมาแล้ววิธีย่อง
อืม
ต้องทำไงคะ
นะ
ต้องทำ
ก็
ต้องไป
ไงคะเวลา
เดินช้าๆเดินช้าๆ
ค่อยๆนะครับ
อ๋อ
ตามอง
ค่อยๆช้าๆนะครับ
ให้รอบนะครับ สังเกตสิ่งรอบๆตัวเราสังเกตข้างหน้าที่เราจะก้าวเดินไป
เอาปรากฏว่าผมสังเกตเห็นอะไรสักอย่างผิดปกติอยู่บนโคนต้นไม้นะครับ
อ่ะเห็นอะไรไหม
ไหน
เห็นไหม
มองเห็นไหมครับ
ลองหาลองหา
ผมผมเห็นผมเห็น
ลองหา
เนียนมากเลย
สิ่งผิดปกตินะครับ เห็นไหมครับมันจะใบเหมือนลำตัวมันจะออกสีใบไม้แห้งๆเลยใช่ไหมครับ
เข้าไปดูใกล้ๆคืออะไร
งู งูอะไรอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมดูใกล้ๆก่อนนะครับ
งูอะไร
เป็นงูอะไรนะครับ ก่อนที่จะเข้าใกล้มันนะเราต้องดูซะก่อนว่าเป็นงูชนิดไหนมีพิษหรือไม่นะครับอ๋อนี่เขาเรียกว่างูทางมะพร้าวครับ ไม่มีพิษนะครับ ไม่มีพิษเอ่อสีมันน่ากลัวนะครับ แต่ดูแล้วมันไม่มีพิษนะครับเห็นไหมครับ
เนียนเหมือนกิ่งไม้เลยค่ะ
ครับอ่าสีของมันไหนมันพรางตัวเข้ากับใบไม้แห้งนะครับ
ใช่
คือมันเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้ว
สีของมันอยู่แล้วสีของมันอยู่แล้วครับ
สีของมันอยู่แล้วนะครับ
บอก
ถ้าเราจะเข้าใกล้ๆมันต้องค่อยๆนั่งไม่นะครับ อย่าให้มันตกใจนะครับฮึบเออฮึบเห็นไหมอ่ะให้กัด
เออเป็นแบบ
ดูนะครับ มันจะกัดไหมเอ๊บเห็นไหมฮะมันกัดนะฮะแต่ฟันมันเล็กนะครับ กัดเสื้อผ้าไม่เข้านะครับ ไม่เข้านะครับ
คือไม่มีพิษ
ให้กัดนะครับ
ไม่มีพิษครับไม่มีพิษ
ก้ามะพร้าว
เอ๊บอ่าเห็นไหมฮะ
มือมืองูก้า
เอ๊บเออเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
ทางมะพร้าวครับ
ถ้าหากว่าถูกกัดปุ๊บอย่าดึงงูนะครับ
งูทางมะพร้าว
ผมบอกแล้วไงว่า ต้องค่อยๆ บีบปากมันออกมานะครับ ให้มันอ้าปากนะบีบอย่างเงี้ยมันก็จะอ้าปากนะครับแล้วมันก็จะหลุดเห็นไหมฮะฟันมันคมนะครับ ถ้าเราดึงปุ๊บเนื้อเราก็จะฉีกขาดเป็นแผลนะครับ เห็นไหมฮะบีบปากแบบนี้มันก็จะอ้าปากนะครับ มันก็จะหลุดออกตัวมานะฮะเป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับ ไม่มีพิษนะฮะ
ตัวมันเนียนมากทำได้เนียน
อ่าตัวเนียนมากครับ
บอกว่าเวลาเราเดินป่าเราต้องค่อยๆ
อ่า
เราต้องค่อย ๆ ไปครับ
เห็นไหมครับเอ่อลองจับดูครับ เขาเรียกว่างูอะ
ตรงนั้น
ฮะเห็นไหม
หูอย่ามา
เนี่ยสีสันของตัวเนี้ยลายดำตาม
ถ้าเจองู
ใช่
ลำตัวถึงกลางตัวนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลไปเขาเรียกว่างูทางมะพร้าวนะครับ
นิ่มไหมฮะตัวนิ่มไหมฮะ
ตัวนิ่มครับนิ่ม
พี่ไปจับพี่
ต้องลอง
อ่าลองจับดูครับ ลองจับดูเห็นไหมฮะ
เฮ้ยสนุกดี
อืม
ไม่เอา
แต่ไม่มีพิษนะครับ
ไม่มีพิษครับไม่มีพิษเอออืม
อันนี้ไม่มีพิษถึงกล้านะครับ เพราะครูเขายืนยันมา ตัวเขานิ่มๆดี เอ้ยจักกระดิ่งไม่กัดนะครับ
อืม ไม่กัดครับ ไม่กัดไม่กัดอยู่อย่างนี้นะครับอืม
อย่ามาฉกนะครับครู
ครูปล่อยเลยค่ะ ปล่อย
ถ้าปล่อยไม่ได้ครับอย่าเพิ่งไปครับ
รัดแล้วพี่ตี้โดน
บางครั้งงูชนิดนี้ครับงูชนิดนี้บางครั้งถ้าหากว่ามันจวนตัวมันก็จะแกล้งตาย
แกงตายได้เหรอฮะ
หงายหงายท้องอ่าหงายท้อง
งูฉลาดมาก
แบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราขับมันหลายๆคนขับมันตกใจปุ๊บมันจะแกล้งตายแล้วหงายท้อง
อ๋อ
เพื่อเบนความสนใจว่ามันตายแล้วเราก็จะหนีไปสักพักมันก็จะไปต่อนะครับ
อืม
งูเหมือนเวลาเราเจอ
แต่จริง ๆถ้า
คือ
หมี
เข้าป่าน้องๆเจอก็อย่าไปเสี่ยงดีกว่า
ครับอย่าไปเสี่ยงนะ
ใช่ครับ
อย่าไปเสี่ยง
ครับอย่า
ก็ปล่อย
ดีกว่า
ไปเสี่ยง
ปล่อยเขาไปตาม
อันตราย
อืม
ธรรมชาตินะครับ
เขารัดแน่น
งูนี่มันเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ เวลาเราจับนะฮะมันจะเย็นเย็นๆเนื่องจากว่ามันสัตว์เลือดเย็นนั่นเองนะครับอ่ามันเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ
เออนี่ตัวตัวเขานิ่มๆเย็นๆดี ฮะ แต่ว่าจะเข้าไปในป่าถ้าเจอก็อย่าไปเสี่ยงอย่าไปจับ
นะเราก็จับมันก็จะลื่นๆนะลื่นๆเนื่องจากว่ามันเห็นไหมฮะบริเวณลำตัวของมันอ่ะมันจะมีเกล็ดบางๆ เล็ก ๆห่อหุ้มผิวหนังมันอยู่ เวลาเราจับมันถึงลื่นๆไง
ดูได้ดูได้ใกล้ๆดูได้ครับ
เห็นไหมฮะ เอาละปล่อยมันไปดีกว่าเราไปดูตัวใหม่เนาะเออเผื่อบางทีไปเจออีก
เล่นเล่นเองตกใจเอง คุณติ้งเล่นเองตกใจเอง
อ่ะ
ปล่อยปล่อยไปเถอะค่ะ
ไป
เออปล่อยครับอ่ะดี
ไป เออโชคดีไปไป
อุ๊ยตกใจ
ไปครับ
อืม
ไปเราไปต่อคุณพงษ์.